สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยของ หนูน้อยนักสัมผัสนะคะ การสัมผัสนะคะมีด้วยกันอยู่5ชนิดด้วยกันนะคะ คือการมองเห็นนะคะ การดมกลิ่นนะคะ การได้ยิน การรับรู้รสและการสัมผัสนะคะ การมองเห็นนะคะก็คือตาเราเนี่ยนะคะ มองเห็นนะคะ สัมผัสโดยการมองเห็น มองเห็นคุณครู มองเห็นคุณพ่อ มองเห็นคุณแม่ มองเห็น เพื่อนๆนะคะ การมองเห็นระยะไกล ระยะใกล้นะคะ อย่างเช่นนี้นะคะการมองเห็นนะคะดูสิคะเด็กๆดูนี่ครูดาจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้อยู่ข้าง บนนะคะ บนเก้าอี้ อันนี้ข้างล่างเก้าอี้ใช่ไหมคะเด็กๆข้างบนหรือข้างล่างคะ ข้างบน เก่งมากค่ะครูดาวางตรงนี้และอันนี้ข้างล่างหรือข้างบนคะ ข้างล่างนะคะ นี่เรามองเห็นเรารู้ว่ากะยาไกลใกล้บนล่างนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราด้วยการมองเห็นประสาทสัมผัสจากสายตานะคะ ต่อไปนะคะเป็นการดมกลิ่นนะคะ เป็นการประกาศสัมผัสขอโทษค่ะ ประสาทสัมผัสโดยการรับรู้จากกลิ่นโดยจมูกนะคะ อย่างเช่นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นเมื่อเราเดินผ่านถังขยะเด็กๆว่าหอมหรือเหม็นคะ เหม็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเดินผ่านร้านดอกไม้ มีกลิ่นมะลิ กลิ่นกุหลาบ กลิ่นดอกจำปี กลิ่นดอกไม้ เด็กๆว่าหอมหรือเหม็นคะ หอมใช่ไหมคะ อันนี้เรียกว่าสัมผัสโดยการ รับรู้ ประสาทสัมผัสโดยกลิ่นนะคะ โดยใช้จมูกนะคะ ต่อไปก็การได้ยินนะคะ การได้ยินเราได้ยินจากไหนคะ หูนี่นะคะ เราได้ยินนะคะ เสียงดัง เสียงเบา เสียง สูง เสียงต่ำนะคะ เสียงดัง อันนี้เสียงดัง ดังไหมคะและอันนี้ล่ะคะ อันนี้เสียงเบา เบาใช่ไหมคะคราวนี้เด็กๆตอบครู ดังหรือเบาคะ ดังใช่ไหมคะ ดังหรือเบาคะ เบานะคะ เรารับรู้เสียงโดยหูนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการรับรู้รสนะคะ รับรู้รส รสชาติต่างๆ รสชาติของอาหารที่เรารับประทานเข้าไป นะใช่ไหมคะ ถ้าเรารับประทานพริกกินพริกเข้าไปเด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ เผ็ดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากินมะนาวล่ะคะ เด็กๆมะนาว เด็กๆรู้จักมะนาวไหมคะ เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ เปรี้ยวหรือหวานคะมะนาว เปรี้ยวเก่งมากค่ะ แต่ถ้าเรารับประทานขนมล่ะคะ เรากินขนมเช่น ขนมทองหยอดนะคะ เครปที่เด็กๆชอบกินนะคะ ไอศกรีมนะคะ รสชาติเป็นไงคะเด็กๆ หวานใช่ไหมคะ อันนี้เรียกว่ารับรู้รสนะคะ การรับรู้รสชาตินะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการสัมผัสนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ อันนี้ถ้าเด็กๆกอดตุ๊กตานะคะ นี่ตุ๊กตาน่ารักไหมน่ารักไหมนี่ตุ๊กตาแบบนี้ ถ้าเด็กๆจับตุ๊กตาแบบนี้จะรู้สึกอย่างไรคะ นิ่มหรือแข็งคะดูคุณครูนิ่มหรือแข็งคะครูจับได้แบบนี้นิ่มใช่ไหมคะ นิ่มนะคะ อันนี้ก็จะนิ่มนะคะ แต่ถ้าเด็กๆหยิบนี่ล่ะหม้อ เนี่ยแข็งหรือนิ่ม เด็กๆว่าหม้อนี้แข็งหรือนิ่มคะ แข็งใช่ไหมคะ อันนี้ก็การสัมผัสนะคะ นิ่ม อันนี้นิ่ม อันนี้แข็งนะคะ มันจะมีนิ่ม มีแข็ง มี เรียบขรุขระ อย่างเช่นเด็กๆจับส้มนะคะ จับผิวส้ม จับผิวส้มมันจะ เรียบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆไปจับทุเรียนล่ะคะ จะยังไง ผิวก็จะขรุขระขรุขระนะคะ ใช่ไหมคะ อันนี้เรียกว่าการสัมผัสนะคะ การสัมผัสอ่อน นิ่ม แข็ง ขรุขระเรียบนะคะ อันนี้คือหน่วยของหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ คุณครูมีเพลงนะคะ ให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ร้องตามครูนะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูสอนสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เด็กๆร้องตามครูนะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูสอนสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตั้งใจฟังคุณครูทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่ในหน่วยหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องหนูน้อยน่ารักนะคะทำอย่างไรจึงจะเป็นหนูน้อยน่ารักนะคะ ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ